ทำไม ONE จัดซุปเปอร์เล็กชิงกับแฮกเกอร์ตี้เพราะว่า อันที่หนึ่ง แฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กเป็น the best of the best ranking มันสำคัญมาก นะและเราชอบตาม ranking แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น คือแบบ fight อันไหนที่แฟนๆเขาจะ คือแบบตื่นเต้นอยากดูมากที่สุด I อยากพยายามจัด fight อันนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เป็นที่อเมริกา I ต้องคิดว่าแฟนๆอเมริกันเขาจะชอบสไตล์ไหน แล้วก็ fight อันไหนที่อยากให้แบบ โชว์สวยงามแม่ไม้มวยไทย ก็แฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็กแฮกเกอร์ตี้ถ้าเกิดเขาชนะกับซูเปอร์เล็กนะเขาต้องป้องกันกับนิโก้ก่อน ใน ONE จะมี ring girl แปลว่าอะไรนะ เอา ring girl ring girl โอเค ก่อนโควิดเรามี ring girl ใช่ไหมใน ONE และหลังโควิดเราไม่มี ring girl แล้ว ผู้ชายอาจจะชอบทั่วโลก โอเค สำหรับความคิดของพี่เป็นทุกมนุษย์เป็นเสมอกัน ถ้าเกิดเราก่อสร้างฮีโร่เหมือนสแตมป์หนีความจนเพราะว่าเขาเป็นคนขยัน คนซื่อสัตย์คนจริงใจ เขาเป็น role model เป็น ผู้หญิงที่ทุกคนเด็กๆ หญิงทั่วโลกไปดูสแตมป์แล้วก็มีแรงบันดาลใจความหมาย แล้วก็เป้าหมายของ ONE มันใหญ่มากกว่า ring girl นะเป็นสิ่งที่เราอยากก่อสร้างฮีโร่ผู้ชายอยาก ก่อสร้างฮีโร่หญิงมวยหญิง ที่กลายเป็น global superstar จริง ๆ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจทุกคนให้เรื่องราวของเขาแรงบันดาลใจ ทุกคน8,000 ล้านคนทั่วโลกเฉพาะนั้นผมว่าเราอาจจะไม่มี ring girl แล้วครับ ขอโทษนะครับทุกคนผู้ชายที่ชอบ ring girl ทำไม ONE มี fight แบบกติกาพิเศษ แบบ mix rule แบบรถถังกับดิมิทริสจอห์นสัน ONE เป็น the home of martial arts ONE เป็นที่บ้านที่สลับศิลปะการต่อสู้ แล้วก็มีหลายกติกาทั่วโลกใช่ไหมแล้ว I อยากรวมทุกทุกอย่าง ถ้าเกิด you อยากจริง ๆ อยากเป็น the best of the best นะ กติกามันไม่เกี่ยวนี่หว่า you น่าจะชนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งในกติกามวยไทย ในกติกา MMA ในกติกาแสดงว่า you เป็น the best of the best fighter มันไม่เกี่ยวกับกติกา อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของ ONE โบนัส ใน One Friday Fights ใน ONE ลุมพินีกับโบนัสใน One Fight Night หรือว่า ONE ใหญ่ ให้โบนัสยังไง เหมือนกันแหละ แม่ไม้มวยไทยสวยมากที่สุด อาวุธสวยมากที่สุดระดับโลก the best of the best จริง ๆ แล้วก็ใจปิดเกม 50-50 นะ ถ้าเกิดมีใจปิดเกม แต่มั่วๆต่อยมั่วๆ ไม่ได้โบนัส แต่ถ้าเกิด แม่ไม้มวยไทยสวยมาก แล้วก็ใจปิดเกม แล้วก็ปิดเกมได้ โอ้ ได้โบนัส เกือบ100%ที่ you ได้โบนัส แต่ถ้าเกิด you แบบ ชนะน็อกฟลุกใช่ไหมแล้วก็เสียหลักแล้วก็ไม่ถวยไม่สวยหรือว่ามั่วๆไม่ได้โบนัสทำไม ONE ใช้นวมเล็กสำหรับมวยไทย โอเค เราต้องเข้าใจ มวยไทย ก่อนนั้นเป็นมวยโบราณ เป็นศิลปะป้องกันตัว คอนเซ็ปต์ของ ONE เป็นศิลปะป้องกันตัว มันไม่เกี่ยวกับนวมใหญ่หรือว่าเล็ก ความจริงมันเกี่ยวกับแม่ไม้มวยไทย มันเกี่ยวกับอาวุธของ you ทุกคนรู้ป่ะอาวุธที่อันตรายมากที่สุดในมวยไทย อันตรายมากที่สุด นวมเล็กหรือว่านวมใหญ่มันไม่ใช่หมัด มันไม่ใช่เตะ มันไม่ใช่เข่า เป็นศอก ศอกเป็นอันตรายมากที่สุด น็อกง่ายแตกง่าย ทำไมใน ONE ทุก fight ไม่มี draw draw แปลว่าอะไรนะ เสมอเสมอ เพราะว่าใน fight จริง ๆ นะ ถ้าเกิด you ไป street fight หรือว่า you จะป้องกันตัวเอง ไม่มี draw ในความจริง มีคนที่บาดเจ็บมากกว่าคนอื่น มันไม่ใช่ draw อันนี้เป็นความจริงในชีวิต คอนเซ็ปต์ของ ONE เป็น fight จริง ๆ เหมือนแบบ you ต้องป้องกันตัวเองในบ้าน you ของคนของขโมยมา you ชกกับเขามีเสมอป่ะ คนขโมยจะฆ่า you หรือว่า you จะฆ่าเขา อันนี้เป็นศิลปะป้องกันตัว ป้องกันตัวจริง ๆ และมวยไทยเป็น the best of the best สำหรับศิลปะป้องกันตัว ถ้าเกิดนักมวยสองคนคู่ชกสองคนจะชก แล้วก็มันแบบเสมอ ONE เลือกคนที่ชนะได้ยังไง คนที่มี the most damage หรือว่าน็อกเกือบน็อกหรือว่าโดนนับใช่ไหมอันนี้ถ้าเกิดเป็น fight เป็นแบบแน่นมาก แค่ดูหน้าเขาดูหุ่นเขาความเสียหาย เพราะว่านี่เป็น fight จริง ๆ ใช่ไหมถ้าเกิดมีคนหนึ่งไม่มีอะไรอะไรเกิดขึ้นกับหุ่นเขาหน้าเขาไม่มีอะไร แล้วก็อีกคนหนึ่งเละหมดเลยแตกแล้วก็มันช้ำแล้วก็ปิดตาหลับ แล้วก็มันเลือดไหลใครชนะ ถ้าเกิดเป็นเสมอกันอ้าวคนที่แบบยังไม่ได้โดนอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นศิลปะป้องกันตัวคอนเซปต์ของศิลปะป้องกันตัว